นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ชีคเถื่อนบังคับรัก ตอนที่ 22 เสื้อผ้าเครื่องสำอางถูกเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ดาลีและอาฟา นั่งเช็ดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มส่งเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเมื่อเห็นนายหญิงของตนวางกำไลข้อมืออัญมณีสีแดง และสร้อยเพชรเอาไว้ที่โต๊ะหัวเตียง พร้อมกับการ์ดสีทองที่เขาเคยให้เธอไว้ เธอไม่ได้เอาอะไรที่เขาให้กลับคืนไปเลยสักอย่าง ที่เคยมีมาจากไทยแค่ไหน เธอก็เอากลับคืนไปแค่นั้น เธอยกกระเป๋าใบเดิมลากออกมา ยิ้มให้สองสาวที่เคยรับใช้เธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอก้มลงนั่งต่อหน้าพวกหล่อน ที่เอาแต่นั่งสะอึกสะอื้น เธอยิ้มหวานก่อนจะบีบมือของพวกหล่อนไว้ ขอบคุณนะคะ ที่ดูแลจันเป็นอย่างดี แล้วจันจะคิดถึงนะคะ เธอบอกแล้วมองบอดี้การ์ดหนุ่มที่มารอเธอ ชายคนนั้นเดินตรงเข้ามาช่วยลากกระเป๋าสัมภาระ ที่มีเพียงใบเดียวของเธอออกไปที่รถ ลูกจันมองไปรอบๆอย่างอ้อยอิงเพียงนิด เพราะรู้ว่าชาตินี้เธอคงไม่มีโอกาสได้พบเจอกับบรรยากาศแบบนี้อีกแล้ว บรรยากาศแบบคนรวย เพราะเธอคงเข็ดขยาดกับชีค ไปอีกนาน เข็ดขยาดกับชีวิตคู่ไปอีกนาน ถ้าเป็นไปได้เธอคงไม่คิดจะมีใครอีกต่อไปแล้ว ฝากบอกคุณโรสกับอัศวัตด้วย กับคุณอัศวัตด้วยว่าฉันลาก่อนนะคะ ฝากขอโทษพวกท่านด้วย เธอบอกฝากไว้เพียงเท่านั้น เธอก็ต้องขึ้นรถจากไปโดยไม่รู้เลยว่าอัสมาแอบนั่งรถตามเธอมาที่สนามบิน เขารอกระทั่งเครื่องบินของเขาขึ้นบิน พาดวงใจของเขาไปส่งยังประเทศไทยด้วยหัวใจที่เบาโหวง เขาเจ็บปวดแต่มิสามารถบอกใครได้ว่าเขาเจ็บปวดมากเพียงไร ขอแค่รู้ว่าเธอจะมีชีวิตรอดอยู่ที่ประเทศไทย เขาก็ดีใจไปกับเธอ เรื่องดำเนินการหย่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ขอแค่ตอนนี้ขอแค่เธอได้พบกับความสุขอย่างที่เธอหวังก็เพียงพอ ไปที่บริษัท เขาหันไปสั่งคนขับรถหลังจากที่เครื่องบินล่องลอยสู่บรรยากาศบนท้องฟ้าอย่างปลอดภัย แต่การทำงานของเขาก็ยังคงถูกรบกวน จากสองคนพ่อลูกที่อยู่ๆก็ล่ารายชื่อลงมติไม่ไว้วางใจเขาอีกหน มันเป็นเอกสารปลอมๆที่มีการปลอมแปลงตัวเลข เงินที่มีการโอนเข้า อย่างผิดกฎหมายจากเงินของบริษัท เข้าบัญชีของเขาอย่างไม่เป็นธรรม เรื่องนี้มันทำให้เขา ชื่อเสียงของอัสมาเสียหาย เครียดทั้งเรื่องงาน เครียดทั้งเรื่องครอบครัวและหัวใจ สองคนพ่อลูกนั้นก็ยังคงเป็นไม้เมื่อไม้เมา ไม้เบื่อไม้เมาสำหรับเขา ช่วงสร้างหลักฐานเท็จมาใส่ ความ อย่างไม่รู้จัก จบจากสิ้น ส่วนทางด้านโรสที่เพิ่งจะรู้จากนางดาลีนว่าอัสมาได้ส่งลูกจันกลับไทยไปแล้วก็ใจหาย แต่สิ่งที่นางไม่อยากจะเชื่อนั่นก็คือนารีลูกสาวคนเล็กของราฟ กลับ คอยมาป้วนเปี้ยนที่บ้านของลูกชายของหล่อน ทั้งที่เขาไม่เคยกลับมาบ้านเลย ตั้งแต่ลูกจันกลับไป นางจึง สั่งคนเอาไว้ว่าหากวันใดที่นารีมาที่นี่ ให้โทรศัพท์ไปแจ้งให้นางรู้แล้วนางจะมาจัดการเอง วันต่อมาดาลีนรีบโทรศัพท์ไปแจ้งโรสทันทีตามคำสั่งเมื่อนารีทำตัวราวกับเป็นเมียของอัสมามาเจ้ากี้เจ้าการเรื่องงานบ้านงานเรือนจนบรรดาสาวใช้ทำงานกันจนหัวหมุนประหนึ่งว่าหล่อนจะมาควบคุมทำหน้าที่เมียแทนเมียที่บินกลับไทยไปแล้วอย่างวางอำนาจบาตรใหญ่ โรสรีบแจ้นมาดูหน้าผู้มาเจ้ากี้เจ้าการอย่างอดใจไม่ไหว นารีมาทำอะไรที่นี่ เมื่อได้ยินเสียงถามนารีที่กำลังเจ้ากี้เจ้าการบรรดาคนรับใช้ ในบ้านของอัสมาถึงกับชะงัก <coughs> ขออภัยค่ะ ท่าทางของนารีสลดลงเพียงนิด เมื่อมองดู นางโรส นางผมทองชาวต่างชาติผู้ซึ่งเป็นมารดาของอัสมา จริงๆแล้วหล่อนจะต้องเคารพมารดาของเขาแต่ด้วยเพราะหล่อนไม่ชอบที่โรสเป็นชาวต่างชาติ จึงไม่ค่อยพอใจโรสนัก มาช่วยจัดการเรื่องงานบ้านงานเรือนนะสิคะ หล่อนบอกด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะทักทายโรสตามประเพณี โรสยอมรับการปฏิบัติของผู้น้อย แต่ยังไม่ชอบใจกับการมาใช้อำนาจบาตรใหญ่ของนารี มาช่วยจัดการบ้านเรือนทำไมล่ะจ๊ะ เมียตกเมียแต่งของอัสมา เขาไม่อยู่เพียงไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็กลับมา โรสบอกอย่างใจเย็น เพราะรู้ดีว่าอย่างไรต่อให้อัสมาหย่าร้างกับลูกจันจริง ยังไงลูกชายของนางก็ไม่มีวันเลือกนารีมาเป็นคู่ชีวิตอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรซะ การกระทำแบบนี้ของนารีถือเป็นการกระทำที่ไม่ควร โดยเฉพาะเมื่อทั้งคู่ยังไม่ได้เป็นคู่ผัวตัวเมีย ดิฉันก็แค่หวังดี เห็นว่าบ้านมันมีฝุ่นมีผง ดูรกลูกหูลูกตานัก นาดีรีบหาข้อแก้ต่าง งั้นหรือ โรสหันมาถามบรรดาคนรับใช้ของลูกชาย พวกเธอนี่ทำงานไม่ได้เรื่อง ขี้เกียจสันหลังยาว แกล้งว่าอย่าไม่จริงจังนัก ก่อนจะหันไปบอกนารีด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยียบ ต่อไปฉันจะมาดูแลที่นี่เอง ช่วงที่เมียของอัสมาไม่อยู่ คงไม่ต้องเดือดร้อน หนู นารีให้มาดูแลอีกต่อไปแล้ว กลับไปเถอะจ้ะ เป็นสาวเป็นนางมายุ่งวุ่นวายบ้านผู้ชาย มันดูไม่ดีนะจ๊ะ บอกด้วยรอยยิ้มแฝงคำสั่งสอน และยังอยู่ส่งแขกจนนารีได้แต่แค้น นางแค้นขนาดไหนนะหรอ ก็แค้นถึงขนาดกลับไปพังข้าวของของหล่อนจนพังยับ นางกรีดร้องอย่างกับคนเสียสติก็มิปาน คอยดูนะนางโรส อีแก่ผมทอง ฉันจะต้องลากแกไปให้พ้นทางของฉันให้ได้ นางลูกจันทร์มันกลับไทยไปแล้ว ก็เหลือแค่แกนั่นแหละ หนังเหนียวนัก ฉันจะต้องจัดการแกให้สิ้นซากให้จงได้ นาดีว่าอย่างแค้นเคือง <coughs> คิดแผนกำจัดโรสออกจากทางที่จะนำพาหล่อนไปหาอัสมา ไม่ต่างจากพ่อและพี่ชายของหล่อนที่กำลังติดต่อกับพวกโจรค้าอาวุธ คิดจัดการพ่อลูก อัสวัตและอัสมา เมื่อหาทางเคลียร์มันทั้งสองลงจากบัลลังก์สูงสุดไม่ได้ เขาก็จะหาวิธีสกปรกเพื่อที่จะได้ครอบครองความเป็นใหญ่ สองคนพ่อลูกแอบดำเนินการกันเงียบๆ ส่วนนาดีก็รีบหาคน ที่เป็นสายให้แผนที่วางไว้มีแล้วแต่ยังหาคนเข้าถึงตัวโรสไม่ได้ นางซาอิดจึงช่วยออกความคิดเห็นซาอิดนางรับใช้ตัวดีอยากได้เงินจึงหาทางให้เจ้านายสาว ด้วยเสียงกระซิบกระซาบที่ดังขึ้นมานั้นทำให้นาดียิ้มอย่างสะใจและหมายมาดตามนี้เลยนางซาอิดตามอย่างที่แกบอกถ้าแผนสำเร็จฉันจะตกรางวัลให้อย่างงาม แล้วนาดีก็หัวเราะร่าเริงราวกับคนบ้า มีพัสดุค่ะ นางรับใช้คนสนิทของโรสเข้ามาพร้อมกับกล่องจ่าหน้า กล่อง ผู้ส่งชื่อลูกจันทร์มาจากประเทศไทยด้านใน เป็นชาชื่อดังที่มาจากไทยโอ้ลูกจันทร์ส่งชามาให้ฉันหรือเนี่ยน่ารักจังเลย เธอเอาไปต้มให้ฉันสิ โรสอารมณ์ดีเหลือเกินขณะที่คนรับใช้รีบกุลีกุจอไปต้มชาให้เจ้านายชากลิ่นหอมแปลกสมุนไพรลอยฟุ้ง ทำให้โรสอยากชิมแล้วใครจะรู้ว่าชาที่ส่งมานั้นเป็นของปลอม และ มัน ผสมยาพิษจากนางแม่มด ใจร้ายที่ชื่อนารี จบแล้วนะคะชีคเถื่อนบังคับรักตอนที่ 22 นะคะ ชื่อตอนอะไรดีล่ะ นิยายจานด่วนจริงๆนะตาบอกแล้ว วันหนึ่งก็เขียนเท่านี้แหละเท่าที่ จะงานเสร็จก็มานั่งเขียนนะคะ ก็ถ้าวันไหนไม่ครบ3ตอนตาก็ขออภัยด้วยนะมันก็แล้วแต่ว่าตาจะมีเวลามากแค่ไหนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะขออภัยที่คลิปนี้มีเสียงไอเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมนะคะไม่ข้ามผ่านผู้สนับสนุนนะตาจะได้มีเงินเอาไว้ เป็นเงินเดือนนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ <coughs> รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ